แรงๆ
นะคะ อย่างพี่โตโน่นี่นะคะ วันนี้ก็มาเรียนเพื่อที่จะไปใช้ในภาพยนตร์นะคะ
ผ่านไปเลยครับผ่านไปเลย trot เลยครับอ่า trot ไป trot แรงๆ
นะคะ อย่างพี่โตโน่นี่นะคะ
เยี่ยม ตอกต้นเลยครับ เลยครับทางนี้ครับพลิกกลับแล้วตอกต้นขวาตอกต้นขวาให้ไปฮะถ้าที่จุดนั่นแหละครับอ่าอย่าให้ canter ฮะอย่าให้ canter ตึงแล้วผ่อนเบาๆยันเท้าไปดีมากนั่นแหละครับสวยงาม
สวัสดีแฟนเพจครูแอนมาร์ทมินทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ
ดีเลยลำตัวตรง
นี่ก็เป็นชั่วโมงที่สามของพี่โตโน่พาคินนะคะ วันนี้มาเรียนขี่ม้ากับครูแอน คือไม่น่าเชื่อว่าหัวไวมากนะคะ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยแต่บอกได้เลยว่าพี่